สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้เจอกับคุณครูกระแตอีกแล้วนะคะเหมือนเดิมเลย เจอกับครูกระแตก็ต้องสอนการบ้านอีกแล้วนะคะการบ้านที่คุณครูกระแตให้เด็กๆไปนะคะ ก็ยังเป็นเล่มเดิมอีกแล้วค่ะสาระที่หนึ่งนะเล่มสีเขียวนะคะเด็กๆเอาสาระที่หนึ่งมาดูเลยเปิดไปหน้าที่สี่สิบสี่นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆช่วยน้องเต้แจกลูกบอลจำนวนห้าสิบลูกให้แก่เพื่อนๆที่มาออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรง คนละสองลูกให้เด็กๆเขียนตัวเลขที่เป็นเลขคี่ หนึ่งถึงสี่สิบเก้าลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะเลขคี่ก็คือจำนวนที่มันไม่มีคู่ คลิปที่แล้วเรา เรานับเป็นจำนวนคู่ทีละสองทีละสองนะคะทีนี้จำนวนคี่เดี๋ยวเราก็จะมานับ ครั้งละหนึ่ง ข้ามไปหนึ่งข้ามไปหนึ่งตัวเลขนะคะครั้งก่อนเรานับสองตัวเลขสอง สี่ หกไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือจำนวนคู่นะคะอันนี้เราจะนับเริ่มตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งคือจำนวนคี่เพราะว่ามันไม่มีคู่เห็นไหมคะมันมีแค่หนึ่งเดียวเองเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ เขาบอกว่าให้เด็กคนนี้แจกอุปกรณ์การออกกำลังกายให้กับเพื่อนใช่ไหมคะโดยเริ่มจากเลขหนึ่งเดินไปหาเพื่อนถึงจำนวนสี่สิบเก้าเลยนะคะ ดูนะ คุณครูลืมบอกไปนิดนึงการบ้านหน้านี้ฝึกการเรียงลำดับนะคะเรียงลำดับแต่เรียงลำดับเป็นจำนวนตัวเลขคี่นะคะ อ่ะเริ่มจากเลขหนึ่ง หนึ่งแล้วอะไรคะ หนึ่งแล้วก็สาม สองเราไม่นับเพราะสองเป็นจำนวนคู่นะคะสามแล้วก็ อะไรคะ ข้ามไปอีกหนึ่งตัวเลขกลายเป็นตัวเลข เลขอะไรคะ ห้า ห้าแล้วก็ ข้ามไปอีกหนึ่งตัวเลขห้าแล้วหกเราไม่นับนะเพราะหกเป็นจำนวนคู่นะคะ เราไม่เอาหกนะ ห้าแล้วก็เจ็ด เจ็ดแล้วก็เก้า เก้าแล้วก็ข้ามไปอีกหนึ่งตัวเลขเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดข้ามไปอีกหนึ่งตัวเลข เป็นสิบสาม สิบสามข้ามสิบสี่ไปเลยไม่เอาสิบสี่ก็เป็นสิบ ห้า สิบห้าข้ามสิบหกไปเลยเป็นสิบ เจ็ด สิบเจ็ดข้ามสิบแปดไปเลยไม่เอาสิบแปดเป็นสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบเอ็ดเราก็ข้ามไปทีละหนึ่งตัวนะคะหนึ่งตัวเลขยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบ สาม ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบ เก้า ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบสาม สามสิบสาม แล้วก็สามสิบห้า สามสิบห้า แล้วก็สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบเก้า สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบสาม สี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบห้า และ สี่สิบเจ็ด แล้วก็ สี่สิบเก้า เด็กๆก็แจกอุปกรณ์การออกกำลังกายแจกลูกบอลให้เพื่อนครบแล้ว เด็กๆไม่สงสัยนะคะว่า หนึ่ง แล้วสองมันหายไปไหน สองหายไปไหน สี่หายไปไหนหรอ หกหายไปไหน แปดหายไปไหน แล้วสิบหายไปไหน จำนวนเหล่านี้คือจำนวนคู่นะคะ จำนวนเลขคู่ ซึ่งคุณครูก็สอนไปแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราก็นับกันแล้วเนาะ จำนวนเลขคู่มันก็จะไม่มีคี่ มันไม่มีจำนวนคี่เหมือนกันเห็นไหมคะ คลิปที่แล้วก็ไม่มีหนึ่งไม่มีสามใช่ไหมคะ แต่จำนวนคู่เวลาเรานับเราก็จะนับง่ายกว่าใช่ไหมคะ จำนวนคี่ก็นับไม่ง่าย เราก็คือข้าม ข้ามตัวเลขหนึ่งตัวเลขไปเลยนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ลองกลับไปทบทวนดูนะคะ ทบทวนตามคุณครูกระแต เดี๋ยวเด็กๆก็เก่ง ฝึกบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งแล้วก็ชำนาญนะคะ หน้าต่อไป หน้าที่ สี่สิบห้า เขาให้เด็กๆทำอะไรเอ่ย ให้เด็กๆเติมอักษรภาษาอังกฤษ แล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย an a กับ n เราจะอ่านเสียงโฟนิกกันนะคะ an กับ a กับ t a กับ t เป็น at at ถ้า a กับ n a กับ n เราอ่าน เราอ่านเป็นโฟนิกนะคะ a n n a n n at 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 นี่นะคะ เขาไม่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษให้เด็กๆเลย แต่เขามีคำ มีภาษาไทยให้อ่าน โดยที่เด็กๆจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยสอนอ่าน หรือไม่ก็ฟังคุณครูกระแตนะคะ นี่คือเสียงโฟนิกหมดเลยนะ อ่ะ ฟังเสียงคุณครูกระแตแล้วเด็กๆลองทายดูนะ ว่ามันคือเสียงอะไร ว่ามันคือตัวอะไร ค ค ตัวอะไรคะ เดี๋ยวคุณครูกระแตอ่านให้ฟังนะ แล้วเด็กๆค่อยอ่านตามคุณครู k a n can k a n can แปลว่ากระป๋อง ตัวอะไรคะ k k ตัว C K ถูกต้องค่ะ แล้วเด็กๆไปฝึกอ่านตามคุณครูด้วยนะ คำต่อไปนี่ ตัวอะไรนะข้างหน้า คุณครูกระแตอ่านให้ฟังนะ เพ ดูปากด้วยค่ะ เพ เพ แอะ n pan เพ แอะ n pan แปลว่า กระทะค่ะ ตัวอะไรข้างหน้าคะ ถูกต้องค่ะ ตัว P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  pan แปลว่า กระทะ คำต่อไปคุณครูกระแตอ่านให้ฟังนะ H H A T hat H A T hat แปลว่าอะไรคะ แปลว่าหมวก ตัวอะไรข้างหน้าคะ H H H ตัวอะไรคะ ใช่ค่ะ ตัว H H hat hat แปลว่าหมวก คำต่อไป นี่ เด็กคนนี้เขานั่งในไหนเอ่ย ในเสื่ออะ เสียงภาษาอังกฤษฟังให้ดีนะ M M A T mat M A T mat เสียงอะไรคะ M M เสียงตัว M M M mat แปลว่าเสื่อนะคะ คำสุดท้ายแล้ว K K A T cat K A T cat K คือตัวอะไรคะ K K ตัวอะไรคะ ตัว C cat แปลว่า แมว นี่ค่ะ cat แปลว่าแมวนะคะ เด็กๆกลับไปอ่านนะคะ กลับไปหัดสะกดคำนะคะ เราเรียนแล้วโฟนิกนะคะ สระแอะกับสระเอะเราเรียนแล้ว อันนี้แค่คำง่ายๆนะคะ เป็นสระแอะคำแรกเลย เอแอะนะคะ หน้าต่อไปหน้า สี่สิบหก เขาบอกว่าเด็กๆช่วยน้องฟ้าวงกลมตัวเลือกของภาพส่วนประกอบที่เป็นสิ่งช่วยในการพักผ่อนหย่อนใจ อะไรบ้างที่เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ นี่ตัวอย่างนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้เหมือนเขาปลูก เขาปลูกดอกไม้ก็เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ แต่เด็กๆดูดอกไม้ ต้นแรกเขาจะเป็นต้นสำเร็จรูปใช่ไหมคะ แล้วต้น A B C เขาจะแยกส่วนประกอบออกมาแล้วนะ ดูซิว่าข้อ A ข้อ B ข้อ C ส่วนประกอบอันไหนที่เป็นเวลาเอามาประกอบแล้วจะเป็นเหมือนภาพที่หนึ่ง เป็นดอกไม้ภาพภาพที่หนึ่ง ดูดีๆนะคะ อันนี้เขาฝึกการสังเกตนะคะ การเชื่อมโยงความสัมพันธ์ให้กับเด็กๆ จะทำให้เด็กๆฉลาดแล้วก็เก่งขึ้น มีเชาวน์ปัญญานะคะ ข้อไหนคะ นี่ตัวอย่างเขาเป็นข้อ C นะคะ เห็นไหมคะ ดูนะคะ สังเกตง่ายๆ กระถางก็เหมือนกัน ก้านมันใบมันก็อยู่ใกล้ๆกัน ดอกก็เหมือนกัน เขาก็จะให้ดอกมาเหมือนกันนะคะ แต่ให้เด็กๆสังเกตให้ดีนะ ก้านแต่ละก้านมันไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำข้อแรกเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง จักรยาน เด็กๆดูนะ จักรยาน อันนี้นะเป็นแบบไหนเบาะสีอะไรเราต้องสังเกตให้หมดเลยนะคะ ที่จับของมันแฮนด์รถมันเป็นยังไง ล้อมันเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอามาแยกชิ้นส่วนแบบนี้เลย เป็นข้อ A ข้อ B ข้อ C เด็กๆดูสิคะ ว่าถ้าเราเอามาประกอบกันแล้ว มันข้อไหนมันจะเหมือนจักรยานข้างหน้า ประกอบแล้วจะได้เป็นจักรยานข้างหน้า ภาพไหนคะ A B C ให้เวลาคิด สาม วินาที ดูนะ สังเกตตั้งแต่แฮนด์รถ เบาะที่นั่งนะคะ สีของมัน ข้อไหนเอ่ย ข้อ B ใช่ไหมคะ ใครตอบเหมือนคุณครูกระแตถูกต้องเลยค่ะ อ่ะ ข้อต่อไปเป็นวิทยุนะคะ วิทยุมีลำโพงด้วยนะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ สังเกตดูรายละเอียดของมันนะคะ มันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วเวลาพอเขาเอามาแยกส่วนกัน เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าวิทยุข้างหน้าส่วนอะไร มันเป็นยังไง แล้วดูนะที่เขาแยกชิ้นส่วนออกมา มันเป็นยังไงคะ มันจะมีหลอกอยู่นะคะ ที่มันไม่เหมือนภาพแรกเลย ภาพสำเร็จรูป สังเกตดูดีๆนะคะ ภาพไหนเอ่ย ถูกต้อง ให้เวลาคิดสามวินาทีเหมือนเดิมเลย ข้อไหนคะ แตงแตง หมดเวลา คุณครูกระแต เฉลยข้อ A ใครตอบเหมือนคุณครูกระแต ถูกต้องค่ะ ส่วนข้อรถไฟข้อที่สามกับข้อขวดโหลอ่างปลา ให้เด็กๆทำเองนะคะ ฝึกทำเองนะ วันนี้คุณครูกระแตจะไม่เฉลยสองข้อนี้ คุณครูกระแตจะดูว่าเด็กๆรู้เรื่องหรือเปล่าที่คุณครูกระแตสอนได้ไหมคะ เสร็จแล้วเด็กๆค่อยถ่ายรูป ส่งรูปมาให้คุณครูกระแตในไลน์นะคะ อ่า การบ้านวันนี้เห็นไหมคะ สามหน้าง่ายๆ เสร็จไปอีกหนึ่งวันแล้ว การบ้านไม่ยากเลย ถ้าเด็กๆทำตามคุณครูกระแตสอนนะคะ หรือไม่ถ้าไม่เข้าใจเด็กๆก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ก่อนที่คุณครูกระแต จะ ไปวันนี้ ฝากเด็กๆให้ช่วยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเรียนระบบออนไลน์ด้วย มีอะไรคุณครูอะไร คุณครูเอาอะไรให้ไปเด็กๆก็ดูให้หมดเลยนะคะ มันเป็นประโยชน์และเป็นความรู้สำหรับเด็กๆทุกอย่างเลย วันนี้คุณครูกระแตบ๊ายบายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ